คฤหาสน์ย่าอุไรวรรณยกหมื่นล้านให้หลาน คุณย่าอุไรวรรณ หาญอุดมสุข โผล่คอมเมนต์ทันทีหลังลูกชายน็อตวิศรุตขอภรรยาชมพู่อารยามีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หลายๆคนต่างก็อิจฉาสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาน็อตวิศรุต หลังแต่งงานชมพู่และน็อตมีทายาทด้วยกัน3คน ได้แก่น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้ว ตอนนี้เหล่าพี่ป้าน้าอา ก็เทใจไปให้ลูกๆทั้ง3คนของชมพู่อารยากันเพียบ เรียกได้ว่าหากคุณแม่หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพของลูกๆให้ได้เห็น ก็จะมีชาวเน็ตเข้าไปทวงถามเฝ้ารอดูอยู่ทุกวัน ล่าสุดทางด้านน็อตวิศรุตก็ได้ออกมาโพสต์รูปพร้อมลูกๆทั้ง3คน น้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกล โดยงานนี้สะดุดตาแคปชั่น พ่อน็อตอีกว่าเพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านแม่ชมพู่ก็เข้ามาเบรกทันทีว่าพอค่ะ โดยทางด้านคุณย่าอุไรวรรณหาญอุดมสุข คุณแม่ของน็อตวิศรุตเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า ครอบครัวอบอุ่นครับ อีกทั้งยังได้เผยอีกว่า ทางด้านคุณย่าอุไรวรรณนั้น เป็นคนที่คุณแม่ของน็อตวิศรุตได้เปิดเผยว่า ตอนนี้เห่อหลานสาวมากๆ และยังบอกอีกว่าหลานสาวน้องแอบิเกลหน้าฝรั่งผมสีทองเหมือนกับคุณแม่ชมพู่อีกด้วย อุไรวรรณหาญอุดมสุข รองประธานบริษัท Razor White Works จำกัด ซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของชมพู่อารยาเอฮาเกตนักแสดงชื่อดัง และโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์รวมอยู่ด้วยสำหรับคุณแม่อุไรวรรณหรือพี่อุได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2560 สาขาแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ปัจจุบันมีบุตรธิดารวม 4 คน เธอบอกว่าภาคภูมิใจกับรางวัลเกียรติยศนี้มาก ถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผ่านมาเราทำหน้าที่คุณแม่ นายจ้างและพลเมือง ทำทุกอย่างไปโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ชอบปิดทองหลังพระ ขอบคุณทุกคนและชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลามีใครเดือดร้อนลำบาก